ชุมชนชลประทานเป็นชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และอยู่ใกล้ตลาดสด จึงส่งผลให้เกิดปัญหาในการจัดการขยะมูลฝอยและความสะอาดภายในชุมชน แต่ชาวชุมชนทำอย่างไร จึงสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ มาติดตามกันได้ในเล่าเรื่องชุมชนชลประทาน กับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ปัญหาขยะภายในชุมชนถือได้ว่าเป็นปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่ง โดยเฉพาะชุมชนชลประทาน เทศบาลเมืองวารินชำราบ ที่มีพื้นที่ติดกับตลาดสด ค่ายทหาร โรงเรียน ประกอบกับมีคนต่างถิ่นเข้ามาอาศัย และประกอบอาชีพเป็นจำนวนมาก ชาวชุมชนชลประทานจึงได้มีการจัดตั้งกิจกรรมธนาคารขยะ ภายใต้โครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste เพื่อลดปัญหาขยะภายในชุมชนด้วยแนวคิดการจัดการขยะที่ต้นทางโดยได้ให้คนในชุมชนทำการคัดแยกขยะภายในครัวเรือนออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไปที่สามารถขายได้ ขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ และขยะอันตราย โดยขยะทั่วไปที่สามารถขายได้ ชาวชุมชนจะนำมามอบให้กับทางธนาคารขยะ ทำการแยกประเภทและชั่งน้ำหนัก แล้วบันทึกข้อมูลในสมุดนำฝาก เตรียมขายต่อให้กับร้านรับซื้อของเก่า ในส่วนขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้เช่น ถุงพลาสติก กระป๋องน้ำ ขวดน้ำอัดลม ทางศูนย์ จะนำไปล้างทำความสะอาด เตรียมนำไปผลิตเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆต่อไป ส่วนขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร เศษใบไม้ กิ่งไม้ ทางศูนย์ จะมีสถานที่รวบรวมเพื่อนำไปทำน้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมัก และจะนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชน โดยให้นำขยะมาแลก ส่วนขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ ทางศูนย์จะมีจุดรวบรวมขยะอันตรายเพื่อให้ทางเทศบาลได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป ผลจากการดำเนินกิจกรรม ส่งผลให้ปัจจุบันชุมชนชลประทาน แทบจะไม่มีขยะเหลือทิ้งภายในชุมชน เป็นการช่วยลดภาระในการจัดเก็บขยะแก่เทศบาล เกิดบรรยากาศหน้าบ้านน่ามอง และยังช่วยให้ชาวชุมชนได้มีรายได้จากการคัดแยกขยะ และการจำหน่ายสินค้าแปรรูปจากผลิตภัณฑ์รีไซเคิลอีกด้วย